แม่นเนาะแต่ว่า FC ตามหลายหลายนี่ครับ โทษทั้งโทษตาม
หลายก็สิจังได้
เพิ่นบ่ทันอนุญาต
วันอนุญาต
นะครับ เพราะว่าล่าสุดนั่นปูมาพาไปสอบเนาะลุงเนาะ
แม่น
ถ้าจักเที่ยเลย
สอง
บ่อ่า
เทื่อที่แรกจำบ่ได้แล้วจัก
เทียที่แรก เทียที่แรกหัน
นั่งอยู่พุ่น
เมื่อตองวดหัน
อืมอยู่พุ่น
ปู่มาให้
ปูนอนหน้าจะไปไปไสบุ
ปูมาให้ ว่าบ่ให้อย่าเพิ่งให้ปล่อย
จักไปไสบุก็จะไปละเอานี่ก็ไปซื้อจะมันซื้อหยังบ่รู้กัน
อืม
เก้าพันหนึ่งดอกเปอร์เซ็นต์ว่า
เพิ่นว่าน่ะเก้าพันหนึ่งดอก
เขาจะเว้ากันนะคือยังเว้าเว้าคือยังพอบอกกับลูกหรือลูก
โอ้
หรือปู่บอกกับหลานนั่นสินะ
ครับ
เอาไปซื้อนั่นละฝันที่แรกจังสันละ
เก้าพันหนึ่งดอก
อืม
เก้าหนึ่ง
ที่แรกที่แรกเท่านั้นล่ะ
ครับ โอ้ที่ว่ามีสี่โตหันบ่
เออ
ถ้าเก้าพันมันคือเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ตอนนั้นลุงบอกว่าเลขมันมีสี่โตฝันที่แรกแต่ว่าเพิ่นบ่ทันให้เว้า
เก้าพันเก้าพันหนึ่งดอก
อืม
อืม
หนึ่งดอกนี่มันอีหยัง
เก้าหนึ่งหนึ่งดอก
ความหมาย
หนึ่ง
เอาเก้าหนึ่งดอกนี่คือภาษาอีสาน แต่ว่าเก้าพันแค่นั้นแหละ ถ้าเป็นภาษาไทย
อ่า
เก้าพันอย่าลืมลงท้ายคำว่าหนึ่ง
อืม หนึ่ง
หนึ่งเด้อ
หนึ่งดอก
เก้าพันหนึ่งดอก
อ่ะ
อืม
คือคือ
ภาษาอีสานวรรณคำ
ครับอ่าถ้าเขาบอกกันคือ โอ้ยห้าบาทหนึ่งดอกสิบบาทหนึ่งดอก
อืม
อันนี้เพิ่นก็ว่าเก้าพันหนึ่งดอก
เออ
ถ้าภาษาไทยเพิ่นก็สิว่า
อืม
แค่สิบบาท เออ ประมาณนั้นแค่เก้าพันเอียงประมาณนั้นถ้าเป็นภาษาไทยเนาะครับเนาะเพิ่นสิเว้า
อ่า
จ้า
อย่างสั้นแต่ว่าสิเป็นปริศนาบ่คำว่าเก้าพันหนึ่งดอก
หนึ่ง อืม
แม่น
นี่แหละที่จะต้องคิด เขียนก่อนนะธวัสันครับ
อันหนึ่งดอกแปลว่า
เป็นได้เทิงเก้าพันเป็นได้เทิง
เก้า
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 พันหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งจ้าแม่น
เป็นได้ทั้งเก้าพันเป็นทั้งได้ทั้งได้เก้าเก้าพันหนึ่ง
จ้าแม่น
อ่า อุ้ยบอท่านได้เคยเขียนตัวเลขจากเทือมันมั้ง
แม่นค่ะพัน
ป้
บ้านเขียนจักเทีย
ได้เคย
าดโธ
เพิ่นยังบ่ทันได้ให้ปล่อยเนาะเราก็เลยบ่ทันได้ได้ตัวเลขจ้า
เพิ่นบ่ทันบอก เพิ่นบ่ทันให้
อัน
อ๋อ
เล็มม้ากัดกันยังบ่ถิ่มอยู่บ่อย
แม่น มันเขียนบ่ทันเบิดครับ
โอ้
ท่อนท่อนนั้นแม่นบ่ครับลุงที่พี่มาฝันแรกนะ
อืม แม่นเท่านั้นล่ะ
อันนี้คือฝันแรกเนาะ
เท่าเท่านั้นล่ะคือฝันแรก
อันนี้คือฝันที่แมนฝันแรกที่เป็นตัวเลข
ฝันแรกที่
จ้า
ครับมือนั่นเขามาลุงบ่ทันได้เว้าเด้ลุงเว้าแค่ว่าปูน่ะเพิ่นมาเพิ่นมาแบบ
มาให้
มาอีหยังว่าตบตบหัวแมันบ่ครับตบหัว
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ซื้อแม่นบ่ เพิ่นว่าบ่ให้ลุงซื้อแม่นบ่
แม่น
แม่น
อืม
ก็พันหนึ่งดอก
ดีแล้วละที่มึงบ่ได้ซื้อแล้วมึงกระสันขันมึงถือมึงสิได้ไปอยู่น้ำกู ประมาณนั้นนะครับบัดนี้ฝันที่สองมาที่ไปสอบเลยบัดนี้ลุง
ฝันที่สองฝันที่สองนี่ คือเรามา เรามากับผู้ส่งล่ะ
ครับ
ผู้ผู้แม่ไทยน่ะ ตามมาด้วย หมอยักษ์ครับ
ครับ
ผู้อารักขาเพิ่น
ตูยักษ์
อืม
ยักษ์
พ่อใหญ่ยักษ์ซะไป
ให้เจ้าเอิ้นบักยักษ์เอิ้นนั่นปูเอิ้นบักยักษ์
ครับ ปูเอิ้นบักยักษ์แต่ว่าเฮาก็สิเอิ้นพ่อใหญ่ยักษ์
อืม
ค่ะ
เออนั่นละมาล้วนลุงไปสอบ ไปสอบเด้อว่าสั่นว่าของสั่นโอ้ย ไปบ่ได้แล้วหลานปึกก็ยังนี่ปูสนอกไปรถว่าสั่นเพิ่นนั่นหายไปนะเพิ่นผู้นั่นแล้วผู้ใส่สูทหายไป แล้วก็ปูก็หายไปเหลือแต่เพิ่นผู้ยักษ์มันสิไปจังไดอันนี้ไปรถสั่นเพิ่นผู้ยักษ์ก็ได้ ไปเพิ่นไปถ่ายอยู่หม้องสอบแล้ว เป็นพระเพิ่นเพิ่น
ครับ
เป็นพระ จังไดก็สิตอบได้เนาะจังไดก็สิสอบได้เนาะเจ้าของก็คือจะในความฝันน่ะก็เข้าห้องสอบมีแตะปูนั่งอยู่หันดอกเพิ่นนั่นก็ไปอาลาดแล้วเพิ่นนั่น
เพิ่นยักษ์นะวะค่ะ
เออเพิ่นผู้ยากไปแล้ว ไปแล้วปูก็เลยบอกว่าผู้เป็นพระนั่นแหละพระอาจารย์นั่นล่ะเบิ่งขอซีเด้อว่าซั่น
เบิ่ง
เบิ่งข้อสี่
ขอซี เออ
เบิ่งข้อสี่เด้อ
เบิ่งขอซี
เบิ่งขอซี
ให้เบิ่งข้อสอบข้อที่สี่
เด้อ
ขอที่สี่นั่นละกันภาษาบ้านเฮาว่านะเบิ่งขอที่สี่
ง่ายๆครับ ครับ
ขอที่สี่นี่เพิ่นเขียนเลขสี่ม้วนกึ่งเพิ่นอันนั้นไว้เพิ่นวงกลมไว้
อืม
กอขอข้องอก็ยังเข้าสอบที่น้ำโรงเรียนนี่แหละ
ครับ
กอกับบ่แมนขอกับบ่แมนข้อกับบ่แมนงอแมนสิกาบ้งไว้คือกัน
เพิ่นเฉลยของว่างูให้
ง่วง
เป็นตัวเลข อันนี้นะ
ข้ออ่าเมื่อ
ซุ้มซุ้มนั่นซุ้มนั่นเป็นตัวหนังสือ
ซุมนั้นเป็นภาษาเป็นภาษาไทยเป็นตัวหนังสือบ่มีตัวเลข
เป็นภาษาไทยตัวหนังสือวงตัวเลข
แต่ขอซีมีตัวเลข
ขอซีวิตัวเลขขอสุดท้ายของงองูนะ
ของงองูมีตัวเลขจ้ะ
นี่
ตัวอะไรล่ะ
ตัวใดล่ะจ้ะ
ใจเย็นๆ
งู งูกับเจ็ดกลมเว้ย
อืม
ข้อที่สี่แล้วก็ตอบอยู่ของงองู
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดบ่
สี่เจ็ดศูนย์กลมกลมๆ
ข้อสี่ เดี๋ยว ข้อสี่
โอ้วงกลมพร้อมเนาะสี่เจ็ดศูนย์
อืมสี่เจ็ดศูนย์
เขียนตัวหนังสือแดงๆรถสี่
บ่
น่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเขียนเลข
ข้อที่สี่
สี่วงกลม
เลขสี่แล้วก็วงกลมพร้อมตัวสีแดงพร้อม
แดง เออวงกลมตัวสีแดงพร้อม
อืม
ข้อที่สี่
อืม
นี่ละ
ครับข้อ
ตัวเลขบัตรสุดท้ายบัตรนี้ กาคอหกเจ็ดนั่นล่ะ
อืม
หกเจ็ดยังไม่ซื้อ
กาคอหกเจ็ดเป็นของงองูแม่นบ่ครับนี่
ของงงูล่ะ มันก็มีเท่านั้นตัวตัวเป็นตัวเลขนะ
อืมกอไก่กะบ่ถึก
ก็ใกล้กับว่ามันเป็นหนังสือบ่แมันตัวเลข
ครับ ว่ามันตัวเลข
อืม
โอ้บาดนี้ของงองู
ขอไข่ ขอไข่ก็เป็นตัวเลขตัวหนังสือคือกัน
ครับ
ขอข้อข้วยก็เป็นตัวหนังสือคือกัน
อืม ครับ
งองูนี่
เพิ่นบอกกาคอนั่นเลย
ให้กาของงองู
ครับของงู
บาดนี้ตัวงอของงองูนี่ ตัวเลขหกเจ็ดนี่สีใดครับ
หกเจ็ด สีแดงคือกัน
แดงคือกัน
ปาด
เขาเทียบทางมันบ่
เข้าทางแล้ว
เขาทางมันบ่เออ
เข้าทางเลยล่ะอันตัวงองูเพิ่นวงบ่ครับงองู
รีบ
บ่บ่ง
งองูบ่วงเนาะ
บ่วง บ่วง
แต่ว่าวงตั้งแต่ขอซี
เออวงแต่ขอสี
ครับแล้วกะ
ขอสีนี่ตัวหนังสือแดงวงกลมกับสีแดง
วงกลมกับสีแดงครับ
ตัวหกเจ็ดนี่ก็สีแดง
แต่ว่าหกเจ็ดนี่บ่วง
บ่วงแต่ว่าหางแดง
ครับ โอ้ยระทึกขนาดเลย สมกับที่ล่อคอยเลยนี่ อีหลี
อย่ามากหลายมากน้อย
ฮะ บ่ได้มักหลายดิ
ๆว่า
ครับ แค่ถือใจซื้อๆ
เออถือใจ
แล้ว
ครับ
เมื่อคืนนี่โค้งสุดท้ายบัดนี้
นั่น
นั่นตามตัว
เมื่อคืนมาอีก
บ่อันนี้บ่มา
อ๋อ
บ่มาว่าหยัง คือซ่องเจ็ดสี
คือช่องเจ็ดสี
ซ่องเจ็ดสี เอาโบนัสมาให้
โอ้ช่องเจ็ดสีนี่
อืม
เดินทางเอาโบนัสมาให้
เอาไว้ให้ลุงนอนนานอืมห้องอยู่เพื่อนอะมาเอามาเอาว่าสั่นนี่ของนั่นว่าสั่นส่งมาจากซ่องเจ็ดสีเออ
เอามาให้ลุง ครับ
เอามาเบิงสองซ่อง
ครับ
สองซ่องเบิงกับซ่องเจ็ดสีนี่สองซ่อง
ครับ
เจ็ดสอง
เรียกว่าเจ็ดสอง
สีมีต่ออยู่นี่สองซ่องแมน
อ๋อบ่
ซ่องเจ็ดสี่เจ็ดสองเป็นได้เลยสองเจ็ดนี่
เจ็ดสี่
สองเจ็ดก็สิบสี่
เอาเจ็ดเจ็ดตัว
โอ
อืม
โอ
ซ่องเจ็ด
ต้องเจ็ด
โอ้
้
สี่
ย
้ยเนาะจะเสียวางเลยเนาะ
ช่องเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ด
เอาสอเสียนไปอยู่ใสก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดค่ะ
เอา
เจ็ด
ก็ซ่องเจ็ดเข้าให้ซองกัน
เขาให้ซ่องสองซ่องมา
เพิ่นให้ซองมาสอง
โอ้ให้ช่องสองช่อง
ซ่องที่แรกก็เป็น
ซอง
จ้องเจ็ดสี่
เป็นซ่องเจ็ดสีอันที่เป็นสัญลักษณ์เขาหันแมันบ่ครับ
เป็นเออเป็นสัญลักษณ์เขาเลยเจ็ด
เป็นสัญลักษณ์เขาซ่องแรกก็
ซ่องเจ็ด อืม
เป็นสัญลักษณ์ซ่องเจ็ดสีใส่ซ่องมาซ่องที่สองก็เป็นสัญลักษณ์ซ่องเจ็ดสี
เออ
จ้า
เอาบาทนี่
เขาเขาจะ เขา
บ่บ่บ่แม่นอันน้อยๆดิอันบักใหญ่คือยังมันมีอีหยังอยู่ทางในน่ะ
เอาบาทนี่ให้เมาน้ำแน่อันให้มาสองช่องน่ะ เป็นเลขสองตัวเป็นบ่เจ็ดเจ็ดบ่ว่าหันอันคุณลุงว่าน่ะ
อันนี้ลุงว่าซื่อๆเจ็ดเจ็ดนะ
เออ
ให้สองซองคือเป็นเลขเจ็ดสอง
ตา ตาผู้ตาผู้สีเตียวหันเตียวโลด
อย่างละตัว อืม
ครับ
อยู่ในใจเจอูหรือได้บาน
อยู่แล้วบ่
อยู่นั่นตัว
ผมสิวาดช่องสัญลักษณ์ช่องเจ็ดสีจังไหนเนาะเห็นบ่
บ่ต้องวาดก็ได้ช่องเจ็ดสีนะเออ
มันเป็นวงกลมเลยวงกลมปั๊บเลขเจ็ดเขากึกง่ายเลย
แม่นหยังนี่นะคือบางสีนี่
เลขเจ็ดอยู่ในวงกลม
อืมก็คือกันนะก็สองเจ็ด
สองเจ็ดสีมันสิเป็น
ครับ
สีสองเจ็ดสีวงกลม
วงกลมสามวง
แม่นวงกลม
เออนั่นละ
ซ้อนกันแล้วก็เลขเจ็ดอยู่ตรงกลาง
สามวงซ้อนกัน อ๋อ
มัน เขาว่าเอาสองอันว่าสั่นเอามาให้สองอันสู้สู้ไปตีสองเจ็ดก็ตีไป
แมน นั่นล่ะแมน
นี่เด้
แต่มันสิทับซ้อนกัน
นะ
ครับ
นี่เด้
เออ
เจ็ดสี
แล้วมันจะมีเลขเจ็ดอยู่ตรงกลาง
เขาเอามาให้ยังเสียกลับมาเจ้าของเบิ้งกะ
นี่เด้เห็นนั่น
เบิ้งกะ โอ้ของสองเจ็ดอีดีโอ้ของสองเจ็ดอีดี
ครับ
คุณเอาเรียนผู้ที่ใส่
เอาโบนัสมาให้พุ่นที่เดียวนี่ช่องเจ็ดสีนะคุณดู
เจ็ดศูนย์มาให้มาศูนย์หลาย
แล้วแต่เตียว
ตีเอาเนาะ
คือความฝันมันเป็นจังสั้น
ได้โบนัสตีลุงนอนหน้า
เดี๋ยวเวลาได้เราไปนี่
บ่ทันได้เออได้กะบ่เป็นหยังครับได้ก็บ่ต่อ
ก็สิว่างสั้นน่ะ เจอูมาที่หลังโมนแม่ยากน้ำโทรศัพท์คุณลุงเอ้ยเว้าให้ฟังอยู่รู้แต่เริ่มต้นว่างไหนก็บ่บ่เอาให้จบนี่
แน่
อันที่ว่าอันนี้นะมานี่ว่าคร่าวๆแม่หมองนี้ได้ยินแล้วนี่
บ่
นี่เออได้ยินมาฮอดนี่ละฮอดของงอแต่ว่าอันขอซีบ่ทันหูจัก
อันนั้นก็ อันนั้นก็เลขาเจ้าบอกทุกฟังโลด
เต็ม
อ่า
อู้ยบาดนี่สิบ่ได้ยินจากปาก
อืม
มันจะซ้อนกันดิพี่ลี่
ตัวนี้
มันสิซ้อนแล้วมันสิมีตรงกลาง
เพราะว่ามันมันอยู่ในกล่องแล้ว
เป็น
ครับ
อยู่ในนั่นแล้ว
เลขเจ็ด
แมน
เฮ้ยสั่นก็ไปไปถามกันรอบไหมแหวงสั่นบ่หึ
เออไปถามรอบไหมเอา
เออ แมนซ้อนกันเลย แมน
หาหามีอัน
แล้วก็อันนี้มาซ้อนนี่อีก
รอบมิดไนท์รอบระทึกเศร้า
จ้ะ
สิไปมีดมาแตาสาย
แมนแล้วมันสิเลข
เอา
เพิ่
เจ็ดอยู่
เศร้าวันหวยออกเนาะ
นว่าโค้งสุดท้ายแล้ว
เออนั่นน่ะมันสิเลข
หามีระทึก
สำหรับปูน่ะเพิ่นบ่ให้ลำไรเดิเพิ่นว่าโค้งสุดท้ายคือโค้งสุดท้ายแต่ดิ
ตอนนี้กำลังวาดสัญลักษณ์ช่องเจ็ดสีเด้อครับ
นี่เด้ สอง สองวงนี่นี่
ใจเย็นๆเด้อครับผม FC ก็ได้
เฮ็ด
หนูก็ว่าด้วยกัน
เฮ็ดสูตรใดสองเจ็ดสี่บาทจังไดติ
ตามที่ตอนนี้คนมีโชคกำลังวาดช่องเจ็ดสีอยู่เบ้าให้ฟังแหน่
เจ็ดเจ็ดเนาะ
เนี่ย
เพราะว่ามาบ่ทันหมู่เด้
ล่า
เดี๋ยวคือโบนัสเข้ามาให้ลุงนอนหน้า
อืมโบนัส
ครับ อันบัดนี้ลุงได้แกะเบิ่งในซองบ่ครับ
บ่ได้แก่ซ้ำหมู่เมียก่อน
หูเมื่อก่อนบ่ทันได้แกะ
เพราะว่ามันตีหาแล้วเนาะ
อืม
อืม
อันเลขสี่กับเลขหกเจ็ดเนี่ยมันค่าใจอยู่นี่
ไปเฮ็ดข้อสอบไอ้เลข4กับหกเจ็ดน่ะกูว่าข้อ4
ให้เฮ็ดขอซีซีเด้อว่าซั่น
เฮ็ดข้อที่4แล้ว
ให้ถามนู่นเป็นหยังค่อยไปคือท่านปะนั่นเอาเหรียญสิบมาวาดช่องเจ็ดสีนไหม
มันเป็นกลมๆเลยอืมเป็นสีละเจ็ดสีของเดิม
อืมเออแม่นแม่นถูกต้อง อืม
แม่นบ่ครับเรื่องกันจังซี่แม่นบ่
นั่น
นั่นเห็นบ่
เขาเขาเอาซ่อนกันจังซี่
อ่า
ครับ
มันซ่อนกันมาจังซี่เออ
เอาซ่อนกันมาใกล้ๆให้ตัวให้ว่าให้ตัวเลขมันอยู่ใกล้ๆกัน
อัน เออให้ตัวเลขมันอยู่
เจอเจ็ด
นั่นกัน
ครับ อันนี้คือ
อ่า
ต้องคือเนาะเจ็ดเจ็ดศูนย์
มัน เวลาวาดแล้วมันก็เลยเอาซ่อนกันบ่ได้เนาะครับเนาะ
ข้อหอยนั่นเด้บางหัน
เอ สองสิบ
อันลุงนั่นน่ะอันเลขนี่มันเป็นสีแดงคืออันคนมีโชคเขียนนี่บ่ค่ะ
แมนเพิ่นให้มันเป็นตัวแดงว่าซั่น
อ๋อบางคน
นี่ล่ะอันคอซี่กับคอหาเนี่ยอันฝันน่ะบ่ได้มาท่านเขานี่คอ
ท่านผู้ชมมาส่องเจ็ดสีหนู
ผู้เฉลยข้อสอบให้ไปสอบ
งอนี่
นี่ต้อง
เพิ่นเลยว่าเบิ่งข้อซีเด้อเบิ่งข้อซี
นี่ต้องเจ็ดสีหนู
เออกอไก่กับบ่ถือกขอไข่กับบ่ถือกขอควายกับบ่ถือกของงองูจังแมนมีข้อเดียวที่มีตัวเลขคือของงองู ครับ ตัวเลขมันเป็นตัวเลขหกเจ็ดบาทนี่
ให้ปัญหามาสี่ข้อก็ไก่ขอไข่คององูคอควายปฏิเทมาถึงอยู่ที่งองูบ่
แมนครับ เฉลยของงองูจังค่อยถือกว่าสั้น
วงกลมอยู่บ่ค่ะปู
วงวงวงเลขสี่นี่วงกลมเลขสี่สีแดง
เอาเด้อครับรายละเอียดเว้าสู่ฟังแล้ว ถ้าฟังรอบเดียวยังบ่เข้าใจให้ฟังจักสิบ
ไปของใจอูคือบ่เห็นเห็นตัวเลข
รอบ
เปิด
เนาะ
เปิดเบิ้งดูดูๆมันมาอ่าให้เบิ้งหลายๆเทีย
แม่นแม่นเบิ่งหลาย ๆรอบ นะครับหรือว่าถ้ารอบเดียวเข้าใจแล้วกับเบิ่งรอบเดียวครับผมอ่ะแม่นหยังหันมานี่เจอูก็ได้
จาม
นะว้าทีโท
หนังสือ
แดงจึงครึ่งจังสี่เลยเด้อครับ ขอซีกับแดง ของงูกับแดง แต่ว่าบาทนี้ฝันสุดท้ายนี่ ช่องเจ็ดสีเอาโบนัสมาให้ให้สองซ่อง หน้าซ่องมีเป็นสัญลักษณ์ซ่องเจ็ดสีแบบนี้แหละครับ แอดบ่มีสีก็เลยบ่ได้ระบาย
อ่า
ถ้ามีสีสีระบายให้ครบเจ็ดสีนะครับ
มันบ่ถือเนี่ยมันถือสี่เดียวนะโอ้ยบ่เห็นบ่ได้ใส่แว่น
นะครับ แต่บัดนี้ก่อนหน้านั้นลุงเคยเคยเว้าเปรยๆว่า คิดว่ามันจะเป็นเลขฝันตองวดคิดว่ามันจะเป็นเลขลาง
แล้วคนนี้เยอะน้อยนะให้เขาเห็น
ลุงนอนนาคิดดินี่ครับ โดยส่วนตัวของเพิ่นเอง คือชุดหนึ่งจะเป็นล่างชุดหนึ่งจะเป็นบนประมาณนั้นบาดนี้หลังจากฝันสุดท้ายแล้วลุงคิดว่าจังไหนนะครับ ตอนนี้
ผู้นอนมาก็บ่ได้คิดหยังหลายแล้วเนาะก็คือปัดมาจังสั้นก็เว้าไปจังสั้นโลด
ครับ
เออ อันที่ว่าช่องเจ็ดเอามาให้นี่พากันเตียวแต่ว่าเขาเอามาให้ลุงสองอันนั่นละ
ครับ ครับ
เป็นสิ่งของใหญ่อยู่ใส่ซองมา
ครับ
เขาว่าสองซองว่าท่านผู้เขาเอามาให้นะมันก็เป็นสองอันคือเขาวายเด้เป็นซองเจ็ดสีเอามาให้
ครับ
แม่นหยังอยู่ในซ่องน่ะลุง
สัญลักษณ์สัญลักษณ์ มันกาของใหญ่อยู่นั่นล่ะ
ไงมันหยังจากหู
บ่ทันเปิด
เอาบ่ทันได้เปิด
โอ้ตื่นก่อน
ตื่นก่อน
เฮียก่อนก็ยังว่า
โอ้ค่ะ
โอ้ยหนอ
อันผู้ฝันนี่ก็อยากหูคือกันนี่
จ้า
เอ้า
เด้อค่ะ
วงนึงแสดงว่าบ่ได้ฟังตัวนี้เจอูก็ได้
บ่ได้อยู่เดิพุ่น
สี่ห้าก็
ไปเว้า
บ่
เออ จังว่าบอกให้เว้าให้ฟังไหมตัวย้อนบ่ได้ฟังนี่ล่ะ
เออ แต่ว่าอย่าลืมเด้อครับ อย่าลืมว่างวด 2442 มันเป็น CC งวดงวดแรกอ่ะ 42 เป็น CC
แมน
อ่างวดที่สองอันร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบมันออกหาหนึ่งงวดต่อมามาบอกสองซีมันออกหนึ่งซี
เจ็ดสอง ตัวนี่
นะครับแล้วก็งวดงวดต่อมาอีกอีกอย่างไร FBI หนึ่งเก้าหนึ่งมันออกเก้าหนึ่งนะครับ งวดล่าสุดต่อมาห้าแปดเจ็ดมันออกห้าแปดกับอ่าแปดห้ากับห้าเจ็ดบาทนี้เจ็ดสองตัวอย่าลืมเด้อ
ห้าเจ็ด เจ็ดสองเนาะ
เจ็ดสองก็ได้เจ็ดเจ็ดก็ได้
อืม
ส่วนไอ้เก้าพันนี่เก้าพันหนึ่งนี่ก็ชวนให้คิดคือกันนะครับ เอาบุญไผบุญมั่นนะครับวาสนาไผมั่นคือวานล่ะ
เอาสิจะพาสรุปเด้อให้เจ้าอู้เบาน้ำแน่
เนี่ย เอาเอาครับผม
อันที่เพิ่นว่าสีขอแม่นบ่
ครับ
ตัวเลขสีวงกลมสีแดงบ่
แม่นครับผม
บัดนี้นี่ขอใดก็บ่ถึงมาถึงที่ของอวงกลมแม่นบ่
ของง้อบริวงกลมนี่ครับนั่นดิ
พ่อว่าได้วงกลม
บริวงดิ
แต่ว่ามันมี
คือว่าขอถือให้วงกลมของอ
ตัวเลข เอ้าก็ของอนั่นน่ะมันถือคอนั่น
โอ
เพ้ราะว่ามันเป็นตัวเลขเฉพาะงองู
อ๋อว่ามันไหนวงกลมน้ำสินี่
บอ
โอ้ค่ะ
เพราะว่ามันตัวคอมันถือคือขององู
โอ้ปูว่านน่ะ พ่อถูก
หกเจ็ดเท่านั้นเพิ่นก็ไปรถ
โอ้ค่ะ
จบบัดนี้
ให้ว่าเพิ่นเฉลยให้ของง้องูหนนะ
จบเราไปบัดนี้ จบเราไป
อันนี้ก็ถามคักๆในสนอกบ่ได้ฟังน้ำหมูแหมค่ะ เป็นคนที่ซ่า
ที่หลัง ที่หลังที่หลังกับมาแต่
มาก่อนหมูก็บ่ได้ยินคือเก่า
มาบอ หมู่เขาเจ้าไปเบิดแล้วยังค่อยมานะ
การตัวว่าสิถามเอาเองก็บ่ให้ถามเนาะโอ้ยโอเค โอเค
มีเท่านี้ล่ะลุงนอนหน้า
ครับ
เบิดแล้ว
โอ้แต่ว่าก็ถือว่า คุ้มค่ากับการรอคอยอีหลีระทึกใจมาก ๆ เลย ความฝันของลุงนั่นน่าได้ฮอดโบนัสเนาะฝันสุดท้ายเนาะ
มันสิแตกอีหลีบ่ <laughs> เนาะฝันดีพร้อมดิเป็นตัวเลขพร้อม
แตกแต่มันแตกตัวลุงก็สิได้เศร้านอนหน้าตัว
แห้งสิเฮ็ดหลังใหญ่นี่อยู่นี่เนี่ย
แต่ บ่ที่แต่ปัญหาคือจังสี่ดิ
มันมาถ่ายเอาเนี่ย
ปูบ่ให้ลุงนอนหน้าซื้อที่บาทนี่ลอตเตอรี่ซื้อได้บ่ครับ
บ่ได้
ลอตเตอรี่ก็ซื้อบ่ได้
อิหยังก็ซื้อบ่ได้
อิหยังก็ซื้อบ่ได้ แค่ บอก บอกได้อย่างเดียว
บอกผ่านไป
บอกผ่านไปนะครับ
นั่นแหละ
อาจังไดก็เอาให้แม่นความปูรถจังไดก็ได้ ให้มาเถอะ
เพิ่นว่าสั่นก็ลุงนอนหน้าก็ว่าตามเพิ่นเด้อ
ครับเว้าตามความฝัน
อืมเว้าตามคำฝัน
ครับ
อันที่ ข้อสี่นั่นแม่นโตเพิ่นนั่นล่ะ เป็นพระเพิ่นบอกนะ
ครับ
ก็เขาเอ้าข้อที่สี่เอาแสดงว่าไปบ่ทันตัวข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเหมือนกันไปฮอดเพิ่นก็ว่าเอาข้อที่สี่
ครับ
ข้อที่สี่อยู่ในสมุดที่ลุงถือไปนั่นกาวงกลมไว้แล้ว สีแดงจึงครึ่งเลขสี่กับสีแดง
ครับ
ขอกอไก่กับบ่แมนขอไข่กับบ่แมนข้อกล้วยกับบ่แมนขอสุดท้ายนั่นล่ะสั่นหกเจ็ดของงองู
โอ้เพิ่นเว้านำว่าหกเจ็ด
เอาเพิ่นก็บอกตัวหกเจ็ด
เพิ่นเว้าพร้อมว่าหกเจ็ดนั่นล่ะแม่น
เพิ่นน่ะบอกความว่าหกเจ็ด
ครับ
อืมหกเจ็ดหั่นล่ะแม่นติ
เพิ่นบอกเพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็ไปรถ
แม่น ครับ
อันคืนนี้ที่ลุงฝันว่าเขาโบนัสมาให้กันนี่ละโบนัสซองเกตสีนี่ละ
ครับ
เขามาสองกัน
ซองมันเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม สองซอง
อย่าว่าสี่สองด้วยครับ
บอดิขั้นสิตีเป็นเลขสามตัว
โอ้สี่สี่เจ็ดสองวะเถอะสี่เจ็ดเจ็ดวะเถอะ
ก็แล้วแต่สิเป็นไป
อ๋อ อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณาเนาะเอากระท่านตัวชัดเจนแล้วบาดนี้
ตัว จ้า ค่ะ
จ้า
นะครับก็สิได้เอาไปลงให้ FC เบิ่งตัวเพราะว่าเพิ่นอู้เพิ่นหาหลายอีหลีดิแต่ละมือนี่
ค่ะ ทานตัว
หาอีหลี
อืม
นะครับอย่าว่าแต่ FC เถอะครับแม้แต่แอดมินก็คือกัน รุ่นยังไงเลยเนาะมาจอบซุมือนะครับมาจอบซุมือเอาจังไรก็ขอบคุณลุงนอนนาหลาย
จ้า
ๆ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าโชคดีโชคดีโชคดีทุกคนเด้อ